ในเรื่องอาการแสดงที่มันเกิดขึ้นแล้วครับอาจารย์เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหน ไปต่อตรงไหนถอยตรงไหน เหยียบคันเร่งก็เจอ อาการแสดงที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เบื้องต้นมันก็ไม่รู้หรอก
ครับ
จะรู้ได้ก็คือสุดหลงนั่นแหละ สุดหลงก็คือรู้นั่นแหละ แต่ มันจะรู้ก่อนไม่ยอมหลงเนี่ยแหละทั้งนั้นเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะไม่อยากผิดอยากบรรลุเร็วๆเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนั้นกันอ่ะนี่เป็นช่องทางของกิเลสที่มันวางยาไว้แล้ว ถ้ามาไอ้พวกภาวนาต้องวางอย่างนี้ เข้าทางร้อยทั้งร้อยกิเลสเอาไปกินมันวางยาไว้แล้ว นะ เฮ้ยเราบวช3 ปีเป็นพระอรหันต์แน่ถ้าไม่ได้3 ปีเลิกแสดงว่าไม่จริงนี่มันก็วางยางั้นแหละพอครบ3 ปีไม่ได้หาแล้วเอ้ยมรรคผลนิพพานไม่มีจริงไปแล้ว สึกไปแล้วก็ไปโฆษณาโจมตีอีกบางที เฮ้ยของหลอกลวงเหรอว่ามันกันอีก เนี่ยมันวางยาไว้ง่ายๆอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นแล้วก็ สู้ทน ก็คือภาวนาจนตายแหละถ้าเอาง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะไม่รู้ว่า ก็จะภาวนาเนี่ยเอาจนวันตายแหละไม่รู้แหละจะได้อะไรไม่ได้อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่จะอยู่ตรงนี้จะเอาตรงนี้จะไม่หนีจากตรงนี้จะสู้จะทน ไม่สนได้ก็ช่าง ไม่ได้ก็ช่าง นะที่ก็บอกเรียนอะไรเรียนไม่รู้ไม่ต้องไปเรียนรู้หรอก เรียนไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมันรู้เอง
ครับ
แต่นี่อยากเรียนรู้ อยากเรียนแต่รู้ไง
ครับ
แต่ไม่ยอมเรียนไม่รู้
ครับ
มันก็ต้องเรียนไม่รู้ด้วย มันต้องเรียนทั้งสองด้านเนี่ย คือให้เห็นทั้งซ้ายทั้งขวา ที่เราอยู่ตรงกลางเนี่ยคือใจเป็นกลางเนี่ยคืออย่างนี้แหละ
เคยจากประสบการณ์การภาวนาครับเหมือนกับว่าพอมันมีอาการแสดงอะไรบางอย่างให้เราอยากจะเหมือนเข้าไปต่อกับมันแล้วก็พอไปสุดไปสุดแล้วสุดท้ายมันแบบเหมือนอึดอัดทรมานไม่ไหวแล้วพอถอยบางจุดมันมาเข้ากลางเองครับ
ใช่มันโล่งเอง
แล้วมันก็เปลี่ยนอาการไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ดูมันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เขาเรียกว่าเรียนหลงไง เรียนหลงถ้าพูดภาคปฏิบัตินะต้องใช้คำว่าเรียนหลงไม่ใช่เรียนรู้เพราะมันยังไม่รู้หรอกมันหลงไปก่อนมันถึงจะรู้เลยบอกว่าเรียนหลง เดี๋ยวรู้เองไม่ต้องถามใครหรอก เพราะมันจะบ้าขึ้นมาในตัวเองเว้ยบ้านี่พูดคนเดียวในใจมันก็เห็นนะ แต่ก่อนนี้พูดออกปากไปเลยไม่ทันพอชัก มีอยู่กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเอ้ามันขยับปากแล้วมันพูดแล้วเฮ้ยใครพูดวะทำไมพูดอย่างนี้ทำไมคิดชั่วทำไมพูดชั่วอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรมันก็ค่อยหดเข้าหดเข้าเนี่ยอีกหน่อยไปเราก็จะเห็น มันวางแผนก่อนแล้วแล้วก็ออกไปไง มันจะสำรวมเข้ามาเรื่อยๆมันจะหดเข้ามาเรื่อยๆ แต่ เรียนไม่รู้เลยแหละ หลงนั่นแหละมันหลงก่อนถึงรู้แหมใครจะมารู้ก่อนล่ะ
ครับ
ถ้ามันรู้แล้วมันมาเกิดหรอก
<laughs>
มาเกิดเนี่ยคือมันหลงทั้งนั้นแหละ
ครับ
อยู่ที่หลงมากหลงน้อยมันเราก็ ภาคปฏิบัติคือเรียนหลง
ครับ
อย่าไปตกอกตกใจมันจะไม่ดีจะภาวนาไม่ได้เรื่องหรือจะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาหรือจะทะเลาะเบาะแว้งหรือจะขี้เกียจขี้คร้านอะไรต่างๆเรียนรู้ในการทำงานของมันให้รู้จักเล่ห์กลของมันให้รู้จักวิถีของมันนี่วิถีขี้เกียจเป็นอย่างนี้แหละ วิถีของ ที่มัน บ้าบอคอแตกหรือสำคัญตัวไงเป็นอย่างนี้แหละ ก็ต้องเรียนให้เห็น